สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ เป็นแบบ 18 บวกนะคะ คนที่มีพลังงาน 18 บวกกันแล้วนะคะ ใครจะเข้ามาคลั่งรักนะคะ ชาวธาตุลมนะ เดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเลยนะคะ นะคะ มีเรื่องเล่าสตอรี่แบบไหน ความสัมพันธ์ที่จะได้อยู่ด้วยกันไหม หรือแต่งงานไหม เปิดเผยไหม ได้กันแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุลม ว้าวนะคะ มี energy ของนะคะ Chariot นะคะ นะคะ ความอดทน ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆไหมนะคะ หรือเป็นทหารตำรวจวิศวกร คนในเครื่องแบบนะคะ คนในเครื่องแบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ สามไม้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ บางทีเราต้องอดทนรอคอย คนคนนี้อยู่ไกลเรานะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะคบคุยไปได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้ความสัมพันธ์กำลังจะเริ่มดี เหมือนเขาว่ากำลังจะมาหาเดินทางมาหาหรือติดต่อ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันไปแล้วในอดีต คุณก็อดทนรอคอยเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยแหละ จะมามอบความรักให้แล้ว ความสวีทว้าวนะคะ จะกลับมามอบความรักที่สวีทหวานแหววให้นะคะ จะได้มานอนด้วยกันอีกเหมือนเดิมแล้วแหละเนาะ จากที่ว่าทำไมคะ ห่างไกลไปนานเลย มีความคิดถึง มีความโหยหา เขาคนนี้นะคะ ไพ่สองถ้วยนะ เคมีดีต่อใจนะ เรื่อง 18 บวกคุณ2คนนะคะ เขาต้องกลับมาหาคุณนะคะ กลับมานอนกับคุณนั่นแหละ คนที่ห่างไกลที่ห่างไปเนาะ พลังงานในเดือนกรกฎาคมน่าจะมี energy ที่ดูสวีทนะ สวีทสวีทนะคะ ตอนแรกอาจจะเป็นคนไม่สวีทหรือเปล่า เป็นคนชอบบังคับขู่เข็น เป็นคนที่คุณกำลังรออยู่นะคะ นะคะ บางครั้งก็มันมีเรื่องทำไมคะ ชอบบังคับขู่เข็นเราอะนะคะ บังคับ บางทีก็มีเรื่องทะเลาะนะคะ ไม่ค่อยได้มาหานะคะ แต่เวลานั้นเขามาเขาก็งอนง้อนะคะ มันเหมือนว่าอยู่ไกลไม่ค่อยโทรหาเงียบไปเราก็ไม่รู้จะเอาอย่างไร แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้เหมือนเขาจะเดินทางมาหานะคะ มามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง คุยกันดีในระดับหนึ่งนะ เป็นไปทำนองที่ทำไมคะ เป็นไปทำนองที่แบบว่า เอ้ย นะคะ ในอดีตนะ อาจจะไม่เปิดเผยนะคะ จะเริ่มต้นไหม จะเริ่มต้นแบบไหนเอ่ย มาดูซิคนคนนี้จะทำอะไรกับชาวธาตุลมบ้างเนาะ โอ้ นะ อยากจริงจัง โอ้ คุยเรื่องอนาคตเว้ย คุยเรื่องอนาคตเลยอ่ะ ไม่อยากบังคับ คุยเรื่องอนาคต ไม่อยากบังคับนะคะ ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เบื่อเหงา เศร้า เสียใจนะคะ นะคะ อยากมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยควบคุม control ในเรื่องเงินอะไรพวกนี้ของเขานะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นความสุขของเขานะ เขามีความสุขนะ ชาวธาตุลมนะคะ ในอดีตเขาอาจจะ <laughs> ในอดีตเขาบอกว่าเขาอะไม่ เขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเอง บังคับขู่เข็น ทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบ นะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่านะคะ Devil the Moon ในอดีตเนี่ยเราอาจจะแบบมีความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้นะเขาอยากจริงจังว้าวมีความเป็นผู้ใหญ่มาเลยจ้านะคะบอกว่าเขามองเห็นคุณค่าตัวตนในตัวคุณโอ้ชาวธาตุลม my god นะคะ <coughs> นะคะเขาบอกเนี่ยเขาชั่งใจ <laughs> ก็ตัดสินใจนะคะนะจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อไม่ให้เสียคุณไปนั่นนะคะชาวธาตุลมจ๋านะคะคลั่งรักอย่างหนักQueen of Chalice รักโอ้ยความโรแมนติกมาเต็มเลยจ้าหัวใจของเขานะจ๊ะโอ้โห อยากจะลงหลักปักฐานแล้วอยากมีความมั่นคงประหนึ่งว่าอยากจะขอแต่งงานเอ๊ะใครเนาะแฟนใครเป็นทหารที่แบบ หายไปเงียบๆไปไม่ค่อยโรแมนติกคนนี้กลับมา energy เปลี่ยนเลยพลังงานเปลี่ยนรู้สึกเหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ <laughs> เปลี่ยนเป็นคนที่ดูเหมือนสวีทเอ๊ะพลังงานอะไรเข้าสิงไป <laughs> พลังงานน้ำตาลเข้าสิงนะคะโอ้จากที่เป็นคนเหมือนแบบ ไม่ค่อยหวานอะไรเงี้ยเวลาอยู่ห่างไกลก็ดูทำไปเฉยชาทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายเจ็บปวดเอาแต่ใจตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะพอตอนนี้มาเดือนกรกฎาคมปุ๊บ คลั่งรักชาวธาตุลมเลยจ้านะคะ นะคะคิดถึงโหยหาอารมณ์เสน่หาความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกัน คือมันเป็นคนที่แบบบังคับแหละเอาแต่ใจตัวเองแหละธาตุลม คุณอ่ะเจอคนคนนี้นะแบบเอาใจตัวเองสุดฤทธิ์เลยเอาแต่ใจตัวเองเรื่องเซ็กด้วยเอาแต่ใจตัวเองแหละ ถ้าเกิดเขามีอารมณ์เขาจะเอาเลยนะคะคนนี้เขาไม่ยอมเขาเป็นคนแบบนี้ <laughs> เขาเป็นคนแบบนี้นะจ๊ะ พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิงน่าจะไม่ชอบนะ จริงนะคะ มีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ถ้าคุณธาตุลมถ้าคุณเป็นผู้หญิงพ่อแม่ของคุณอ่ะไม่ชอบเขาโอเคป่ะนะคะแต่ก็รอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วล่ะเนี่ยคุณคบกันหลายปีแล้วนะเนี่ยนะคะรอคอยคนคนนี้แหละ Wheel of Fortune เว้ย มันยังไงอะ10เหรียญเนี่ย เขามองเห็นความมั่นคงในอนาคตแล้วล่ะเขาอยากจะตัดสินใจจับคุณแต่งงานแล้วแหละนะคะมันเหมือนแบบอยากลงหลักปักฐานและอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกันอยากสร้างความมั่นคงไปกับคุณอะอยากเริ่มต้นความรักอะไม่อยากเสเพไปเรื่อยๆอยากแบบเอาเป็นจริงเป็นจังสักทีเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณนี้แหละ เนาะธาตุลม Wheel of Fortune ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตคู่ที่ชีวิตความรักและนะคะ มันเหมือนบางทีชาวธาตุลมบางคนนะคุณอาจจะยื่นโนติสไปแล้วว่า ไม่อยากรอแล้วไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกเย็นชาใส่เขาหรือเปล่าแล้วเขาก็เลยทำไมคะต้อง action อะไรมากๆเลยเครียดวิตกกังวลนะคะ เขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะมันเหมือนการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันหรือชาวธาตุลมกำลังรู้สึกว่าฉันเนี่ยให้เขาเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่มันไม่เห็นรักฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการงอนง้ออะมีการงอนง้อมาขอคืนดีนะคะ เดินทางมาอยู่ไกลนะคนเนี้ย นะคะ เอาละชาวธาตุลมพระเจ้าประคุณนี้รู้สึกยังไงจ๊ะ โอ้ยรัก โอ้ยเสน่หา โอ้ยเอาแต่ใจตัวเองอีกอะ กลับมา เขาบอกว่าชอบบั้นท้ายคุณเหลือเกินนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่พอใจ ไม่พอใจอะไรนะคะ The Lover ความรัก ไม่พอใจ ไม่พอใจคนที่บ้านของคุณนั่นแหละ <laughs> แย่ผู้ใหญ่ไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่นะ แล้วแต่แบบ แล้วแต่คนไหมอะหรือยังไง หรือญาติผู้ใหญ่บอกว่าเอายังไง นะคะถึงเวลาหรือยังมีการบังคับ นะคะ ต้องโดนบังคับแล้วแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าหรือไม่งั้นคุณก็จะบอกว่าถ้าความสัมพันธ์ไปไม่ได้ก็เลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะยื่นโนติสในอดีตก่อนเดือนกรกฎาคมก็ได้นะคะ นะ ทีนี้ทำไม เพราะเจ้าพระคุณก็ต้องตัดสินใจเลือก8เหรียญนะคะ ต้องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่ เอาง่ายๆอ่ะ ต้องพยายามที่จะแบบว่าทำไม ต้องพยายามที่แบบว่า ต้องพยายามที่แบบ ต้องพยายามแบบ เหมือนแบบต้องทำอะไรจริงจังสักอย่างอ่ะ ต้องพยายามมากกว่านี้ อย่าปล่อยปละละเลยแบบมานอนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่เห็นสนใจกระเตื้องว่ามึงจะทำอะไรสักทีกับลูกกูอะไรเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคงจะพูดแหละ นะคะ มีการแบบ <coughs> มีการตัวคุณก็อาจจะพูดไปแล้วว่าถ้าไม่ทำอะไรหรือความสัมพันธ์ที่ไม่คอมมิตเมนต์ในอนาคตหรืออะไรนะเลิก ธาตุลมน่าจะยื่นโนติสไปว่า ถ้ามึงเป็นแบบเนี้ยก็เลิกนะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ คนเนี้ยก็เลยทำไมรีบแจ้งมาเลยจ้ะ <laughs> ธาตุลมมาแล้วนะ นะคะ น่าจะได้มีแฟนแล้ว ไม่ยอมนะจ๊ะ เป็นความสุข 10ถ้วย 9ถ้วยมา10ถ้วย น่าจะได้อยู่ด้วยกันหรือตัดสินใจแต่งงาน มาแล้ว เดอะซัน ต้องทำอะไรจริงจังแล้ว นะคะ ไม่งั้นนะ แกโดนเลิกแน่ ใครที่มี energy เกี่ยวข้องนะเนี่ย ความรู้สึกของ คนของชาวธาตุลมดีกว่า ขอดูความรู้สึกของคนของชาวธาตุลมก่อน 5ถ้วย เศร้าเสียใจ อ่ะ รอคอย สองจิตสองใจ อ่ะ 1เหรียญ ขอโอกาส ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนว่า ต้องตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ระหว่างใช้ชีวิตคู่กับระหว่างที่จะอยู่เป็นโสดแล้วก็ต้องเสียใจนะคะหรือไม่งั้นมันเหมือนรู้เขารู้ดีแหละว่าคุณยื่นคำขาดจริงแหละเหมือนที่หมอบอกไปเมื่อกี้ Tower มาแล้วถ้ามึงไม่แต่งหรือถ้ามึงไม่ทำอะไรให้ถูกต้องก็คือเลิกกับกูไปเนี่ยนะคะ Tower เนี่ยนะคะอยู่ใต้สำรับเนี่ย โดนบอกเลิกแน่นอนเลยแสดงว่าทำไมคะชาวธาตุลมเอาจริงจังเลยละเอาจริงจังแล้วว่า ถ้ามึงไม่เอากูจริงก็ไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยกูจะมีคนใหม่เลย <laughs> โอเคไหม นะคะมันก็รีบแจ้นมาเลยจ้ะรีบแบบ action นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ ให้มันดูแบบ มันมีความเป็น เป็นดูแบบจริงจังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นความแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วโว้ยกูจะโดนทิ้ง เสียใจเศร้าจ้า ไม่แคร์ด้วยนะนางคิดว่า มีตังอ่ะผู้หญิงแบบ มีตังอ่ะไม่แคร์ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่ากูมีคุณค่านะต้องทำอะไรบางอย่างแหละที่มันดูแบบให้ชัดเจนมากกว่านี้นะ นะ ไม่ได้แล้วจะเที่ยวเตะหรือจะโสดอิสระเหมือนเดิมไม่ได้นะคะKing of Wands มันต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างชีวิตที่ความเป็นโสดของมันต้องจบลงทันทีนะคะ The World ต้อง complete แล้วต้องตัดสินใจนะผู้หลักผู้ใหญ่เร่งมาแล้ว นะคะ แล้วต้องทำอะไรแล้วแหละ <laughs> ไม่ทำก็คงไม่ได้นะ มาดูซิว่า คนคนนั้นของธาตุลมนะ ใครล่ะมาดูซิ ขอ5ใบ อ่ะ ธาตุลมคบกับใคร ธาตุลมคบกับใครจ๊ะอ่ะทัวรัสพฤษภ เลข2เลข17วันอังคาร ธนูเลข9ลีโอ เลขที่เลข5นะคะสิงห์อีกใบเดียว ราศีกุมนะคะเลข11 5ใบนะคะคนของคุณนะต้องตามนี้ มีพลังงานธาตุลมเนี่ยเห็นไหม ราศีกุมราศีสิงห์ราศีวันอังคารแล้วก็ราศีพฤษภ ราศีธนูเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันชอบแบบ รักอิสระไงทำอะไรตามใจตัวเอง <laughs> ไม่ก็เตื้องแบบความสัมพันธ์ดูไปก่อนเงี้ยไอ้พวกแบบพฤษภอย่างเงี้ย นะคะ แบบช้าก่อน กูแบบ กูไม่รีบ <laughs> กูไม่รีบไงพฤษภอยู่ตรงเนี้ย กูไม่รีบเว้ยช้าๆวันอังคารด้วยอย่ามาสั่งกูมากกูไม่ชอบ ราศีธนูด้วยอย่างเงี้ยราศีสิงห์อย่างเงี้ยอย่าเร่งกูมากกูไม่ชอบเดี๋ยวกูตัดสินใจเองถ้ากูจะเอา <laughs> ราศีกุมแบบ เปลี่ยนใจเร็วอะชอบแบบ ไปไหนอะไรก็จะไปแบบเปลี่ยนใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีอะไรเงี้ย ธาตุลมเปลี่ยนใจไปมาอะไรเอาไม่เอาวะอะไรเงี้ยหรือ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือแบบจะบอกว่าอะไรอะ จะแบบว่า รักอะไรแบบรักอิสระรักเทคโนโลยีรักการติดต่อสื่อสารหรือรักอะไรที่มันเป็นแบบไฮเทคโนโลยีที่มันเป็นแบบ ไม่ค่อยอยากคิดอะไรที่มันเป็นแบบ จริงจังหรืออะไรแบบนี้หรอกถ้าเราไปเจอแบบถ้าธาตุลมไปเจอแบบคนที่ดูวัยวุฒิคุณวุฒิน้อยกว่าคุณเงี้ยนะมันแบบ พอคุณจะบอกเลิกอ่ะมันไม่ยอมไงมันก็แบบว่าต้องอะไรสักอย่างแหละเพื่อให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ อะไรประมาณเนี้ย แสดงว่าอันนี้ธาตุลมไม่รู้คบคนอายุน้อยกว่าหรือเปล่านะ นะคะแต่ดูท่าทางผู้หญิงน่าจะมีวัยวุฒิคุณวุฒิหรือฐานะที่ดีนะ ถ้าเกิดบอกเลิกไปถ้าเสียคนนี้ไปก็คงจะน่าเสียดายก็เลย รีบเอาไว้ก่อนหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะเขาก็เลยต้องรีบเอาธาตุลมไว้ก่อนไงนะคะเนาะ โอเค นะคะก็ คร่าวๆนะคะประมาณนี้นะชาวธาตุลมนะคะตุลกุมมิถุนนะคะ คนของคุณก็ราศีตามนี้เมื่อกี้ที่บอกไปนะคะน่าจะมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละคนคนนี้นะคะที่คุณรู้สึกเหมือนว่า กูอดทนรอมานานแล้วกูจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือใครที่แบบว่า ไปไหนก็ไปเถอะไม่ต้องการแล้วแหละเงี้ยมันคงจะทำอะไรบางอย่างในเดือนกรกฎาคมเนี้ยเนาะก็รอดูสถานการณ์แล้วกันนะคะ อย่างไรขอให้มีความสุขมากๆนะชาวธาตุลมนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ